ผมถ่ายคอนเทนต์ TikTok ถ้าอยากให้เป็นแบบให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
ได้นะ
ได้ใน TikTok เหรอ
TikTok ขอคนนี้ก่อน เดี๋ยวทีละคนทีละคน
ได้ค่ะ
ขอยืนกลางข้าวสารเลย เมมเต็ม
เอาจริงเหรอพี่
จริง เดี๋ยวขอเคลียร์ไปก่อนแป๊บนึงนะ
โอเค มาให้น้องช่วยถือมา
อ้าวได้ขอบคุณครับ
เพิ่งไปไลฟ์สดช่องผีมาเหมือนกันพี่
ทำช่องอะไรฮะ
ใน Facebook เพจชื่อผีตาหวาน
ผีตาหวานในไหนใน Facebook
Facebook ค่ะ เป็นเพจ
ขออีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
เอาไม้กางเขนขึ้นมาหน่อยโอเค 3 2สวย ได้ไหมอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิกกี้ค่ะ
นิกกี้อินสตาแกรมหรือว่าอะไรฝากไว้ได้นะ
อ๋อ อินสตาแกรม
หรือเพจอะไรนะเมื่อกี้
อ๋อ ถ้าเป็นเพจไลฟ์สดผีค่ะ ชื่อเพจผีตาหวาน
ผีตาหวาน
ไปติดตามกันได้ค่ะ ในเพจใน Facebook ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เพิ่งไปมาเลยพี่
เพิ่งมาไปเลย
ชุดนี้เลย
อันนี้เพิ่งมาหรือว่าเมายัง
เพิ่งมาค่ะ ยังไม่ได้ดื่มเลย
ไม่ได้ดื่มเลย
ได้เลย
โอเคขอให้สนุกกับข้าวสารครับวันนี้ขอบคุณครับ